สวัสดีค่ะ คลิปนี้พามา พับลูกส้มเนาะค่ะ พับลูกส้ม สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือริบบิ้นเบอร์สอง ยาวอยู่ที่ ยี่สิบสอง นิ้วนะคะ แหนบ แล้วก็ เข็ม ดิ้น แล้วก็ใบ เหรียญบาท นะคะ เริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกพับริบบิ้นก่อนนะคะ พับริบบิ้น พับเข้ามาเหลือไว้ประมาณสามเส้นเนาะค่ะ สามเส้น นะคะ พับ เสร็จแล้วเอาข้างยาวนี้ไว้ข้างบนเนาะค่ะ ด้านยาวไว้ด้านบนเนาะค่ะ ขึ้นฐานสี่เลยค่ะ ฐานสี่ก็เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองขอบเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามขอบเส้นที่สอง เส้นที่สี่ สอดลอดเส้นที่หนึ่ง มาขอบเส้นที่สาม แบบนี้เนาะค่ะ แบบนี้ ในฐานสี่แล้ว ต่อไปฐานแปด หยิบเส้นใดก่อนก็ได้นะคะ พับเฉียงไป ฐานแปด เส้นที่สองก็พับเฉียงไป นี้เนาะค่ะ เส้นที่สามพับเฉียงไป เส้นที่สี่ เนาะค่ะ ทับเส้นที่สามหลอดเส้นที่หนึ่งเนาะค่ะนี่ ทับเส้นที่สาม นี่ ทับเส้นที่สามลอดเส้นที่หนึ่ง เดี๋ยวฐานแปดเนาะค่ะ ฐานแปด จากนั้นก็ มาค่ะ หยิบเส้นใดก้อนก็ได้เนาะค่ะ เส้นที่หนึ่ง ที่สอง ทับเส้นที่หนึ่ง ที่สาม ทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ ทับเส้นที่สาม เสร็จแล้วก็ ให้วางเส้นแรกลงเนาะค่ะ วางเส้นแรกลงตรง ช่องนี้เนาะค่ะ วางลง แล้วก็หยิบข้างล่างพาดขึ้นมาเนาะค่ะ แล้วก็เอาเส้นที่สองวางลงอีก หยิบเส้นข้างล่างพาดขึ้นมาค่ะ หยิบเส้นถัดไปวางลง เส้นข้างล่างขึ้นมา เส้นถัดไปก็วางลง เส้นข้างล่างก็ขึ้นมา ที่นี่มันหมดแล้วเนาะค่ะ ข้างล่าง ข้างล่างหมดละ หมดแล้ว เอาก็ปล่อยลงไปเลยค่ะ หนึ่งเส้น ปล่อยลงไปหนึ่งเส้นเนาะค่ะ ที่นี่ก็หยิบเส้นถัดมานี่เนาะ สอดลอดตรงนี้เนาะค่ะ นี่ ลอด สอดลอดไป เส้นที่ นี่ นี่เนาะค่ะ เส้นที่สองต่อมานี่เนาะ ที่อยู่ข้างล่างเด้อค่ะ สอดลอดเข้าช่องเดียวกันแล้วก็ไปออก ช่องถัดไปเนาะค่ะนี่ ออกนี่นี่ เส้นที่สามที่เหลืออยู่เนาะค่ะสอดเข้าช่องเดียวกันนี่เนาะ นี่ แล้วก็ไปลอดออกช่องถัดไปเนาะค่ะ เสร็จแล้วดึงให้กระชับเด้อค่ะเด้อ เสร็จแล้วดึงให้กระชับโอ้ยมีเสียง รบกวนจักหน่อยเนาะค่ะ ดึงให้กระชับเด้อค่ะเด้อ เนาะค่ะ เป็นเลื่อยใหม่เลย เสียงดังขนาดเลย เข้าในคลิป ต่อไปเนาะค่ะหยิบเส้นใดก้อนก็ได้เนาะค่ะ พาดไปเลยค่ะ พาดไปสามเส้นเนาะค่ะหนึ่งสองสามนะคะพาดไป หยิบเส้นต่อมาเนาะค่ะหยิบเส้นนี้เนาะนี่ หยิบเส้นนี้เนาะค่ะ พาดพาดสามคือกันเด้อค่ะหนึ่งสองสาม หยิบเส้นถัดมาพาดสามเนาะค่ะ หยิบเส้นต่อมาอีก เนาะค่ะพาดสามแล้วเส้นนี้เนาะค่ะ พาดสาม นี่เนาะค่ะ พาดสามหนึ่งสองสาม หยิบเส้นต่อมาอีกเนาะค่ะพาดสาม พาดสามนี่เนาะค่ะสุดท้ายสามนี่เนาะ ที่นี่เส้นเส้นต่อมานี่ บ่มีตัวสีพาดแล้วเนาะค่ะมันเหลือสองเส้นที่นี่ให้เราสอดลอดตรงนี้แล้วค่ะนี่นี่ สอดนี่หยิบแล้วก็สอดลอดเลยค่ะ สอดลอดมาปึ๊บ เส้นต่อมาอีก ก็สอดเข้าช่องเดียวกันนี่เนาะค่ะนี่ช่องเดียวกันแต่ว่าหลอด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 ถัดมาเนาะค่ะนี่ บ่ออกช่องนี้เนาะค่ะมาออกช่องนี้แทน เส้นที่เหลืออยู่ก็คือกันเด้อค่ะสอดตรงนี้แล้วก็ออกเส้นถัดไปนี่ค่ะ เรียบร้อยพลิกกลับด้านค่ะ ดึงให้กระชับ ตอนนี้ใส่เหรียญได้เลยเด้อค่ะ ใส่เหรียญช่องนี้เนาะค่ะ ใส่เข้าไปแล้วก็ดึงให้กระชับ สอดเก็บเนาะค่ะหลังจากนั้นก็สอดเก็บ โอ้เสียงเลื่อยเครื่องคือดังเถอะวะ สอดลอดไปตามแนวลอดสามเด้อค่ะ สอดหมดทั้งแปดเส้นเลยค่ะ สอดลอดสามนะคะสอดตามแนวเขาเลย เรียบร้อย เดี๋ยวสิสิสิสอดเก็บอีกรอบนึงเนาะค่ะ มันจังสิแน่นกระชับ สอดเก็บสามเนาะค่ะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สามเนาะค่ะ สอดเก็บเลย นี่ สอดสามคือเก่าเนาะค่ะ ลอดสามตามแนว นี่เนาะค่ะ สอดไปเลย ดึงให้กระชับ ดึงให้กระชับเนาะค่ะ ริบบิ้นที่เลื่อยออกมานี่ตัดถิ่มเนาะค่ะ ตัดถิ่ม ตัดเลย เสร็จแล้ว จากนั้นเนาะค่ะ ให้สอด สอดตรงนี้เนาะค่ะ สอดฝั่งนี้นี่ มันสิตัน ฝั่งนี้สิมีเหรียญเนาะค่ะ ฝั่งนี้สิเป็นตันเนาะค่ะ เราสอดไปเลย สอดมา มาคล้องดิ้นเนาะค่ะ นี่ดิ้นเนาะ คล้องดิ้น ดึงเลยค่ะ ดึงมา ใส่ใบเนาะค่ะ ใส่ใบ สอดแบบนี้ก่อนเนาะค่ะ แล้วก็คล้อง ดึง นี่เนาะค่ะ ขอด กันใบหลุด ขอดกันใบหลุด เสร็จเรียบร้อย ส้มสวยงามค่ะ ส้ม คลิปนี้ส่ำนี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ